เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ตามคำขอของทุกคนที่คอมเมนต์เข้ามาว่าอยากจะดูการอัพอาวุธ โอเค เดี๋ยวผมจะอัพให้ดูนะครับ ขั้นแรกนะครับ เข้าเมนูมาเลย มา แล้วเข้าไปที่แคมป์นะ เข้าไปครับ เป็นการอัปเดตอาวุธของตัวละครนะครับ เป็นการอัปเดต เอ่อ พลังอะไรต่างๆนี่แหละ ก็พวกพลังมูโซ อ่ะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูนี่ไง เข้าไปเลยครับ อ่า เดี๋ยวผมขอเลือก นี่ ตัวนี้ผมยังไม่ได้อัพแฮงหัวตุ้น ไป เราเข้าไปดูกันเลย อันนี้คือหลอดเลือดพลังชีวิตนะ เห็นไหม แล้วก็อันเนี้ยหลอดพลังมูโซ อันนี้พลังโจมตีนะครับ และอันนี้คือพลังป้องกัน อ่ะ แล้วเราก็ไปหาอาวุธมาเนี่ย อาวุธพวกเนี้ย เห็นไหม อาวุธที่ไม่ใช่อาวุธขั้นสุดยอดนะ อาวุธที่มีการโจมตีหกครั้งนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูหน้าอาวุธกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไง มาครับ อันนี้พลังโจมตี สิบสอง พลังโจมตีต่อเนื่อง หก แล้วก็น้ำหนักปกตินะครับ อันนี้น้ำหนักเบาแต่โจมตีแค่ห้าครั้ง ไม่เอาตัดทิ้งไป อันนี้หนักเกินนะครับ ทำให้โจมตีช้าลง แต่มันมีหลอดเลือด หลอดเลือดแล้วก็หลอดมูโซมา เดี๋ยวผมจะเก็บไว้อัพนะครับ จะอัพให้ดูเป็นตัวอย่าง โอเค ไปกันเลยครับ โอเคครับ ก็ตัดกลับมาหน้านี้นะ นะ สิ่งที่เราจะหากันนะครับก็คือ นี่เลย พลังหลอดเลือดนะครับ หามาจะได้เท่าไหร่ก็ช่างหามา แล้วก็พลังมูโซนะ พลังมูโซจำไว้ แล้วก็ให้ไปหานี่ พลังป้องกันนะครับ นี่คือพลังป้องกัน แล้วก็พลังโจมตี พลังโจมตีจะเป็นตัวนี้ อ่า เดี๋ยวผมเลือกให้ดู พลังโจมตีก็นี่ไง เอ ที เค คือพลังโจมตีนะครับ ถ้าได้ สองในสี่อย่างเนี้ยก็เอา แต่ถ้าได้มากกว่านั้นอ่ะ ได้ครบสี่อย่างเลย ถือว่าคุณโชคดี แล้วก็ดูน้ำหนักอาวุธด้วยนะ ถ้าน้ำหนักหนักอ่ะ ตัดทิ้งไปเลย เอาแค่เบากับน้ำหนักปกตินะครับ เจนะ เนี่ยๆมีสามอย่างเนี้ย สี่อย่างเนี้ย เห็นไหม อันนี้พลังป้องกันใช่ไหม อันนี้พลังโจมตี อันนี้เพิ่มหลอดเลือดพลังชีวิต แล้วก็ข้างล่างเนี้ย คือมูโซนะครับ คือเพิ่มพลังมูโซ โอเคมา แล้วก็จะไปดู อ่ะ เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปดูตอนที่อาวุธของแฮหัวตุ้นนะ นี่ อาวุธชิ้นนี้ นี่ไง ที่ยังไม่ได้อัพพลังมูโซ แล้วก็พลังหลอดเลือดพลังนะครับ โอเค เดี๋ยวตัดภาพไปดูเลย หาแล้วครับ หน้าเมนูก่อนเริ่มฉาก มาเลือกอาวุธที่เราจะสาธิตกันเลยนะครับ มา อันนี้ไง เพิ่มหลอดเลือด แล้วก็เพิ่มมูโซ หลอดมูโซนะครับ โอเค ไปดูกันเลย
Once I've
อ่ะ เห็นไหม หลอดเลือดและหลอดมูโซ ยาวไม่มากนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปอัปเกรดกันเลย ลุย โอเคครับ แล้วก็เราก็ตัดกลับมาที่ภาพ นี้นะครับ อ่ะ เวลาอัพอาวุธก็เข้าไปเลยครับ นี่พลังโจมตีแค่สิบสองใช่ไหม แล้วก็คลิกเข้าไปเลย เห็นไหม อันนี้คือค่าพลังที่เราเก็บมาสะสมมาในแต่ละด่านนะครับ ตอนนี้ผมเต็มหมดแล้ว เก้าสิบเก้า ดูข้างบนได้เลย อ่ะ แล้วก็อัพไปเลยครับ นี่เต็มที่สูงสุดคือ สี่สิบ กดอัพไป นะครับ แล้วก็นี่ พลังชีวิต อัพไปเลยครับ เต็มทั้งหมด ยี่สิบ แล้วก็มูโซ ยี่สิบ ครับ นะตามนี้ แล้วเราก็มาอัพ ตัวละครนะครับ ให้มีความสามารถเก่งขึ้น นี่เลย หลอดเลือดยาวขึ้น อัดให้เต็ม เห็นไหม ค่าพลังพวกนี้เราหาได้จากการที่เราเล่นจบด่านนะครับ แล้วแต่ว่ามันจะให้ขึ้นมาเท่าไหร่ ต้องเป็นภาค Xtreme Legends นะ ไม่ใช่ภาคปกตินะครับ ต้องเป็นภาคเสริมนะครับ ถึงจะอัพได้ นี่ไง อัพพลังป้องกัน อัพไปเลย จบ แค่นี้ ครับผม เซฟ จบ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ อาวุธที่อัพแล้ว ดูซิว่ามันจะยาวแค่ไหน มาครับ เมนูก่อนเริ่มฉาก และเลือกอาวุธที่เราเพิ่งอัปเกรดไปเมื่อกี้เอง นี่ไง พลังโจมตีสูงตั้ง สี่สิบ นะครับ แล้วก็ มาที่ไอเทม ใส่ไอเทมเสริมไปเลยครับ เอาเป็น เพิ่มหลอดเลือดนะครับ หลอดเลือดเต็มที่สูงสุดคือ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็หลอดมูโซสูงสุดเต็ม ยี่สิบ ไอเทมทุกชิ้นนะครับ จะมีเลเวลอยู่ที่ ยี่สิบ ทั้งหมด มาแค่นี้นะครับ แล้วเราก็ไปลุยกันเลย ดูซิหลอดเลือดยาวแค่ไหน นี่แหละครับ หลอดเลือดและหลอดมูโซยาวสูงสุด สูงสุดเท่านี้แหละครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะ ให้หาอาวุธน้ำหนักปกติแล้วก็น้ำหนัก เบาก็ได้นะครับ แล้วก็มีค่าพลังโจมตี ค่าพลังป้องกัน เพิ่มหลอดเลือด แล้วก็เพิ่มมูโซนะ เห็นไหมจะยาวมากเลย แต่นี้น้ำหนักมันหนักไง เลยฟันช้า แต่ผมก็เอามาอัปเกรดให้ดูนะครับ โอเค ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญนะครับ ผมก็เล่นเกมอื่นอีกนะ ฝากดูด้วยนะครับ เล่นในระดับยากสุด ของเกมนั้นๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเกมเก่าก็ตามนะครับ ตามคอนเซปต์ของช่องเลย เล่นเกมเก่านะ แล้วก็เล่นในระดับที่ยากที่สุด โอเค งั้นก็ฝาก ชมฝากดูฝากแชร์กันด้วยนะครับ โอเค ยอด sub สามร้อยเจ็ดสิบห้า คนแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณมากครับ โว้เย่ bye bye แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ